ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย บัดนี้ท่านทั้งหลาย ได้พากันสมาทานศีลสมาทานกรรมฐานแล้ว ต่อนนี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจสดับ วิชาความรู้ในด้านการเจริญพระกรรมฐาน สำหรับวันนี้ก็อย่าพอขอพูดถึงเรื่องของฌานของทานตามปกติ เมื่อคืนนี้ได้พูดเรื่องของทานมาเล็กน้อย หวังว่าบางท่านที่มีปัญญาดีแล้วก็มีได้มีความเข้าใจไปแล้วแต่ว่าบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ จึงจะขอย้ำเรื่องทานอีกสักหน่อยหนึ่ง ข้อคำว่าทาน แต่การให้ ถ้าจะพูดกันตามแนวของสมถภาวนา ก็เรียกกันว่าจาคานุสติกรรมฐาน สำหรับทานนี้ก็ต้องแบ่งเป็นหลายชั้นด้วยกัน คือทานและบารมีต้น ทานอุปบารมี ทานปรมัตถบารมี ในการให้ทาน เป็นปัจจัยให้เกิดความสุข ถ้าเราจะมาพูดกันในด้านของนักปฏิบัติว่าทำไมจึงต้องให้ทาน ตอนนี้ก็ขอบอกว่าเราต้องการความดับ ความดับในที่นี้ก็คือพระนิพพาน นิพพานเนี่ยนิพพะก็แปลว่าดับ ถ้าจะถามว่าดับอะไรก็ต้องตอบว่าดับความทุกข์ ท่านที่มีอารมณ์เข้าถึงพระนิพพานท่านผู้นั้นไม่มีอารมณ์ของความทุกข์ เพราะว่าเป็นผู้ยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ที่เราต้องให้ทานกันก็เพราะว่าเราไม่ต้องการมีขันธ์ห้า เนื่องด้วยการมีขันธ์ห้าเป็นปัจจัยของความทุกข์ ที่เราต้องมีขันธ์ห้ากันก็ทั้งนี้เพราะว่าเราติดอยู่ในในวัตถุ หมายความว่าเรายังมีความรู้สึก ว่าสิ่งนั้นเป็นทรัพย์สินของเราสิ่งนี้เป็นทรัพย์สินของเรา แล้วก็ธาตุสี่ที่หุ้มห่อจิตอยู่ ที่เป็นเรือนร่างที่จิตอาศัยอันนี้เป็นเราเป็นของเรา เป็นอันว่าเราเข้าใจผิด คิดว่าสิ่งที่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็นเราเป็นของเรา เมื่อมีเรามีความเข้าใจผิดมีความหลงผิดคิดอย่างนี้ เราจึงต้องเกิด เพราะอะไรเพราะว่าเรายังยึดตัณหาเป็นที่ตั้ง เอาตัณหาเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง คำว่าตัณหาก็แปลว่าความทะยานอยาก อยากมีทรัพย์สิน อยากร่ำรวย อยากจะเกิดใหม่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อยากจะเกิดใหม่ให้มีรูปร่างหน้าตาสวยกว่านี้ อยากจะเกิดใหม่ให้มีศักดิ์ศรีดีกว่าเดิม รวมความว่าเรายังติดอยู่ในความอยาก ความอยากเป็นปัจจัยให้เกิด นี่การให้ทานเป็นการตัดความอยาก เราตัดความอยากได้เข้ามา แล้วก็เป็นการตัดอารมณ์แห่งความติดในขันธ์ห้า การให้ทานอันดับที่เราจะพึงพิจารณา ถ้าจิตของเรายังคิดว่าการให้ทานครั้งนี้ เรายังมีหวังในการตอบแทนทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ คือเราคิดว่าเราให้ทานกับเขาแล้ว เวลาที่เราอดอยากมีความทุกข์เข็ญ บุคคลผู้รับทานจากเราอาจจะมีความเมตตาปราณีในเรา เขาจะสงเคราะห์เราให้เรามีความสุข ถ้ามีอารมณ์ติดอยู่อย่างนี้ก็ถือว่าทานบารมีของเรายังไม่เต็ม ยังหวังผลตอบแทนอันเป็นโลกีวิสัย หรือคิดว่าถ้าการให้ทานคราวนี้เราตายไปแล้วเราจะเกิดบนสวรรค์ เป็นเทวดามีความสุข และถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ อาศัยทานการบริจาค จะเป็นปัจจัยให้เรามีความร่ำรวยดีกว่าชาตินี้มาก เวลานี้เรามีฐานะพอกินพอใช้ แต่ถ้าว่าถ้าเกิดไปชาติใหม่เราจะอุดมสมบูรณ์ ตัวอย่างมหาเศรษฐีทั้งหลายที่ปรากฏในพระสูตร ถ้าเราคิดอย่างนี้ก็ชื่อว่าจิตของเรายังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจ้าขั้นสูงสุด ถ้าจะเป็นได้ก็ขั้นพระโสดาบันเท่านั้น แต่ถ้าว่าการให้ทานที่มีจิตผูกพันจริงๆอารมณ์ยังไม่รักพระนิพพานเป็นอารมณ์ เพราะว่าใจยังไม่รักพระนิพพานอย่างจริงจังเราก็เป็นพระอริยเจ้าไม่ได้ จัดว่าเป็นโลกิยทาน แต่ถ้าว่าโลกิยทานก็เป็นปัจจัยให้เราดับทุกข์ไปได้มาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการให้ทานย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้รับ การให้ให้ทานนี้ไม่มีอะไรเสีย คือหมายความว่าผู้ให้ย่อมได้ให้ ผู้รับย่อมได้รับ ผู้ให้ย่อมได้ความรักจากผู้รับ ก็ชื่อว่าเราดับทุกข์เบื้องต้นไปได้อันดับหนึ่ง แต่ว่าทุกข์เบื้องต้นนี้ชื่อว่าดับมันก็ดับไม่จริง เพราะว่าคนผู้รับทานนี้ไม่แน่นักว่าจะมีการขอบคุณผู้ให้ทานเสมอไป บางคนที่มีนิสัยอกตัญญูไม่รู้คุณคนมีอยู่ อย่างที่องค์สมเด็จพระบรมครู ทรงมีความเมตตาในพระเทวทัต แต่ถ้าว่าสมเด็จพระบรมสวัสดิโสภาคคือพระพุทธเจ้า ก็ถูกเทวเทวทัตทรมานสร้างความทุกข์ให้ทำทุกข์ให้เกิดตลอดเวลาทุกชาติทุกสมัย แต่ได้ว่าเพราะอาศัยปัจจัยแห่งการให้ทานขององค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดา หลังจากการตายจากท่านนั้นไปแล้วพระองค์ก็เสวยวิมุตติสุข คือความสุขอันเป็นโลกิยวิสัย ดีกว่าพระเทวทัตมาก ยิ่งเกิดมากเท่าไรความสุขก็มีมากเท่านั้นปัญญาก็มีมากขึ้นทรัพย์สมบัติก็มีมากขึ้น อย่างนี้เป็นโลกิยทานยังไม่ดีพอ ถ้าจะขยับขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง ว่าการให้ทานนี้มันเป็นการสงเคราะห์ เราไม่หวังผลในการตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เราไม่ต้องการความรักจากบุคคลผู้รับทาน และก็เราไม่หวังผลในการเกิดเป็นเทวดา เราไม่หวังผลในการเกิดเป็นมนุษย์ที่จะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เราให้ทานด้วยความเมตตาปราณีในฐานะที่คนและสัตว์เป็นเพื่อน ร่วมเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน จิตใจของเรานั้นมีความเบิกบานในการให้ทาน ให้ทานไปแล้วก็มีความชื่นใจ อารมณ์ใจส่วนหนึ่งก็นึกไว้เสมอว่าการให้ทานเป็นการสละวัตถุภายนอก ซึ่งวัตถุภายนอกนี้มันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ถ้าเรายึดถือไม่เกินไปเป็นอารมณ์ของตัณหามันก็เป็นทุกขัง หมายความว่าถ้าเราพลัดพรากจากมันความเสียใจความเสียดายจะเกิดขึ้น มันเป็นทุกข์ และในที่สุด วัตถุก็ดีเราก็ดี วัตถุที่ให้ทานก็ตามร่างกายที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ก็ดีมันเป็นอนัตตา จึงเห็นว่าเหตุทั้งสองประการกล่าวคือทานได้แก่วัตถุ ได้แก่วัตถุ ก็เป็นทางอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ถ้าติดมันเกินไปก็เป็นทุกขังมีอารมณ์เป็นทุกข์ไม่เมื่อพลัดพรากจากมัน แล้วในที่สุดอนัตตามาถึงแล้วก็ดึงไว้ไม่ได้ อย่างนี้ที่เราคิดตัดสินใจว่าเราให้ทานในการครั้งนี้เราไม่หวังการเกิด คือเราจะไม่ติดไม่ติดในวัตถุภายนอกทั้งหมด ในเมื่อมีชีวิตเราจะหามันมาเพื่อกิจในการเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวตามหน้าที่ แต่ถ้าว่าชีวิตตินทรีย์คือร่างกายนี้สลายลงไปเมื่อไร เรากับมันก็จากกันอย่างชนิดที่ไม่มีอะไรมีเยื่อใยซึ่งกันและกัน กำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดอย่างนี้นั้น ก็ชื่อว่าเป็นกำลังใจของพระอริยเจ้าเบื้องต้น นั่นก็คือเป็นกำลังใจของพระโสดาบัน อันนี้สำหรับทานที่เราพูดถึงวัตถุมันเป็นทานภายนอก ก็เรียกว่าพา พาหิรกทานเป็นทานภายนอก ทานภายนอกที่เราให้สักเท่าไรก็ตาม อันดับที่เราจะพึงให้ได้เราจะพึงได้ผลก็ได้แค่พระโสดาบัน คราวนี้เราจะกล่าวกันต่อไปว่าทำไมเราจึงจะให้ทานเป็นพระสกิทาคามีให้ได้ เป็นอันว่าทานบารมีตัวเดียวนี่เราจะก้าวเข้าสู่พระนิพพานให้ได้ อาศัยยึดทานเป็นหลัก ทานที่จะเป็นหลักในการที่เป็นพระสกิทาคามี ก็ได้แก่อัจฉติกทาน อัจฉติกทานก็ได้แก่ทานภายใน ทานภายในนี้ไม่ได้อาศัยวัตถุ แต่ก็อย่าลืมนะ ถ้าเราไม่สละวัตถุ ยังมีความเสียดายอยู่ในวัตถุ ซึ่งเป็นทานภายนอกเป็นของภายนอก เราก็ไม่สามารถจะให้ทานภายในที่เรียกว่าอัจฉติกทานได้ ฉะนั้นการบริจาคทานภายนอกเราจะเห็นว่าวิสัยของพระโสดาบัน แห่งองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงห้ามพระ ว่าถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆก็จงอย่าไปรบกวนพระอริยเจ้าชุดนี้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านที่เป็นพระโสดาบัน พร้อมในการที่จะบริจาคทานเพื่อการสงเคราะห์อยู่เสมอ นี่จะเห็นได้ว่าคนที่เป็นพระอริยเจ้าเนี่ยเขาไม่หวงแหนในทานมีอารมณ์เปี่ยมในทาน จัดเป็นกรรมฐานนิวจาคานุสติกรรมฐาน ถ้าการให้ทานของท่านผู้นั้นจิตใจปรารภพระนิพพาน แล้วมองไปดูเรื่องศีลศีลบริสุทธิ์ด้วย ทั้งสองรายการนี้ก็จะช่วยช่วยให้ท่านผู้นั้นเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน นี้ถ้าลำดับทานเข้าถึงเป็นพระสกิทาคามี ตอนนี้ต้องประกอบทั้งทานภายนอกแล้วก็ทานภายใน ทานภายในนี้ไม่ได้ใช้วัตถุ ได้แก่อภัยทาน คือพระอนาคามีนี่ระงับคือบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธแล้วก็บรรเทาความหลง นี่หมายความว่าความโลภของพระอนาคามีเบาเต็มที คือว่าจิตที่เกาะในวัตถุเกือบจะไม่มี จะมีแต่เพียงว่าเราจะอาศัยมันเพื่อยังชีพให้ทรงอยู่ แล้วก็สำหรับถ้าเราจะตายไปเมื่อไรก็ช่างเถอะ นี่เป็นทานภายนอก สำหรับทานภายในที่พระสกิทาคามีทรงได้นั่นก็คืออภัยทาน หมายความว่าบุคคลผู้ใดก็ดี ที่ทำให้เป็นที่ไม่ถูกใจเรา เราไม่พอใจในเขาในอากัปกิริยาด้วยกายก็ดีวาจาก็ดี แต่ถ้าว่าอารมณ์ของเรานี้ประกอบไปด้วยปัญญา ที่มีความรู้สึกอยู่ว่าขันธ์ห้ามีสภาพไม่ทรงตัว ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของเขาก็ดี มันเป็นแต่เพียงเปลือกภายนอกที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ มีความสกปรกเป็นที่น่าสะอิดสะเอียนใจ ไม่มีความหวังใดๆที่เราจะคิดว่ามันเป็นปัจจัยเป็นสมบัติแห่งความสุข ร่างกายเป็นเชื้อสายของความทุกข์ มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็มีความแปรปรวนไปในท่ามกลาง มันมีอาการสลายตัวไปในที่สุด เป็นอนุว่ามันไม่มีอะไรเป็นเครื่องจีรังยั่งยืน ฉะนั้นคนที่เขาทำให้เราไม่ชอบใจ เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราจะทำลายเขา เราจะร้างผลาญเขา เราจะกลั่นแกล้งเขา ก็ไม่มีอะไรเป็นผลแห่งความดี เพราะเขาเองเขาก็มีทุกข์อยู่แล้ว ในเมื่อเขามีทุกข์แล้วเขาจะต้องตายในที่สุด เรื่องอะไรที่เราจะไปต้องนั่งโกรธเขา เพราะอาศัยความโง่เขลาของเขาเป็นปัจจัย เขาจึงทำให้เราไม่ถูกใจเราให้อภัยในความผิด คิดไม่รู้เท่าไม่ถึงการของเขา อย่างนี้เรียกว่าอภัยทาน รวมความว่าสิ่งใดก็ตามใครก็ตาม ทำให้เราไม่ชอบใจเราก็มีความรู้สึก แต่ว่านึกถึงการให้อภัยไว้เป็นปกติไม่ถือโทษโกรธเคือง โกรธแต่ถ้าว่าไม่ผูกโกรธ อาการไม่ผูกโกรธของเราเป็นปัจจัยเขามีความสุข และเราเองก็มีความสุขถือว่ามันเป็นโลกธรรมดา คนเราเกิดมาจะให้ดีเสียทุกอย่างนั้นเป็นเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นไม่รู้เขาเลวเราก็ให้อภัยกับเขา แล้วก็มาเทียบกับร่างกายของเรานึกว่าโอ๋หนอ ที่เราต้องถูกเขากลั่นเขาแกล้งเขาด่าเขาว่าเขานินทาเขาทำร้าย ก็เพราะอาศัยมีร่างกายที่แสนจะสกปรก มีร่างกายที่มีสภาพไม่จีรังยั่งยืนไม่มีอาการทรงตัว ฉะนั้นขันธ์ห้าของเรานี้ไม่มีความหมาย ไม่ช้ามันก็พัง ไม่ช้ามันก็ทำลายความตายก็เข้ามาถึงมัน เมื่อมันตายแล้วเราไม่ได้ตายไปด้วย มันไม่ได้ช่วยให้เรามีความสุข เราไม่ได้ตายมันตาย ถ้าเรายังมี มีอารมณ์เยื่อใยอยู่ในขันธ์ห้าอย่างนี้เราก็ต้องเกิดอีก ฉะนั้นอารมณ์คิดจึงคิดว่าชีวิตตินทรีย์ของเราจะเพิ่งมีอยู่ แล้วก็ขอมีอยู่ชาติเดียวเท่านี้ ขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้าที่ประกอบไปได้ด้วยธาตุสี่ หาความจีรังยั่งยืนไม่ได้เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเรา เมื่อเวลาที่เราจะเคลื่อนไปจากร่างกายเราอุทิศร่างกายนี้ให้เป็นทานกับบรรดาหมู่หนอนทั้งหลาย ที่มันจะกัดมันจะกิน มันจะทำอะไรกับร่างกายก็ช่าง เรากับมันห่างไกลกันแล้ว จิตใจของเราไม่น้อมไปในมีความรักในกาย และจิตใจของเราเต็มในการในการให้อภัยกับบุคคลผู้มีความผิด อย่างนี้ท่านเรียกว่าอภัยทานเป็นทานภายใน ถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย น้อมนึกไปในเรื่องการให้ทานด้วยประการแบบนี้ องค์สมเด็จพระชินสีห์เรียกบุคคลนั้นว่าเป็นพระสกิทาคามี คราวนี้สำหรับการให้ทาน ทานนี่อย่าลืมนะเพื่อจาคะแปลว่าการเสียสละ ตอนนี้ถ้าเป็นทานของพระอนาคามีจะเป็นยังไง พระอนาคามีพร้อมในการให้ทานที่เป็นวัตถุ แล้วก็พร้อมในการให้ทานเป็นอภัยทาน นอกนั้นก็จัดทานอีกประเภทหนึ่ง คือเป็นทานภายในโดยเฉพาะ ก็ได้แก่การให้อภัยกับจิต คือจิตที่คิดว่าจะผูกพันในร่างกายเราก็ดี ในร่างกายของคนอื่นก็ดีอารมณ์ประเภทนี้ไม่มี เรายกให้เป็นภาระหน้าที่ของตัณหา ยกให้เป็นภาระหน้าที่ของอุปาทาน แต่จิตใจของเรานี่นั้นที่มีความผูกพันในร่างกายเราก็ดีร่างกายของคนอื่นก็ดีไม่มีในจิตของเรา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามีความรังเกียจมีความสะอิดสะเอียนในร่างกาย มองดูกายเราก็ดีมองดูกายของบุคคลอื่นก็ดี เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกและประกอบไปด้วยทุกข์ ชาติปิทุกขาความเกิดมามันทุกข์ ความหิวความกระหายเป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ จิตใจไม่มีความสุขเพราะเราเมาในกายที่เต็มไปด้วยความสกปรก มองเห็นกายเรามองเห็นกายบุคคลอื่นมีสภาพมันซากศพที่เคลื่อนที่ได้ เต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะ แล้วก็ในที่สุดมันก็พังสลายไปในที่สุดจิตของเราหมดความผูกพันในสิ่งโสโครกคือส้วมเคลื่อนที่ได้ ร่างกายนี้จะเหมือนจะเปรียบกับส้วมก็ได้จะเปรียบกับป่าช้าก็ได้มีสภาพไม่ต่างกัน เพราะซากศพทั้งหลายเหล่านั้นมีสัตว์ต่างๆมีหมูมีวัวมีควายมีปลามีเป็ดมีไก่มีกุ้ง ที่เราไปฝังไว้ในร่างกายของเราร่างกายของเราก็มีสภาพเหมือนกับป่าช้า มันเข้าไปน้ำเข้าไปเน่าเน่ามีภายใน ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีจะมีอะไรเป็นที่ปรารถนา สิ่งที่มันหลั่งไหลออกมานั่นคือของสกปรกที่มันอยู่ในร่างกาย และสำหรับกำลังใจส่วนหนึ่งในด้านความโกรธ นอกจากจะให้อภัยทานอย่างพระสกิทาคามีแล้ว แล้วก็ตัดสินตัดกำลังใจ ว่าขึ้นชื่อว่าการกระทบกระทั่งกำลังใจที่ไม่ชอบใจไม่มีสำหรับเรา มีจิตยอมรับนับถือกฎของธรรมดาก็เพราะว่า คนที่เกิดมานี่ยังมีความโง่ เพราะอาศัยความโง่เป็นกำลัง มีกิเลสตัณหาอุปาทานท่วมทับหัวใจเขาจึงสร้างความชั่ว แต่สำหรับเราจะไม่ยอมตัวให้ชั่วแบบนั้น เราจะน้อมใจไปในด้านของความสุขคือไม่ติดอยู่ในกามฉันทะทั้งห้าประการ และอารมณ์ใจของเรานี่นั้นวางแนบสนิทชิดอยู่กับธรรมะ มีการคิดให้อภัยอยู่เสมอใครจะด่าจะว่าจะนินทาว่าร้าย จะแกล้งจะกลั่นเป็นประการใดใจมีความสุข คิดว่านี่มันเป็นธรรมดาของความโง่ที่เราเกิดมามีร่างกาย กำลังใจมีความสบายไม่สะทกสะท้านในการนินทาว่าร้ายหรือการแกล้ง อันนี้เป็นอารมณ์ของพระอนาคามี ฉะนั้นตัญจาคะคือการบริจาคทานในคราวนี้เรียกว่าจาคานุสติกรรมฐาน ตอนนี้เป็นทานใหญ่คือให้ใหญ่ให้ที่สุด คือคิดเห็นว่าสภาวะร่างกายของความเป็นมนุษย์ที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ คือร่างกายนี้มันเป็นภัยใหญ่ ทุกใดๆที่มีขึ้นมาได้ก็อาศัยร่างกายเป็นเหตุ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ให้ปลดเปลื้องร่างกายเสีย คือความรู้สึกในการต้องการร่างกายเราก็ดี ความรู้สึกในการต้องการร่างกายของคนอื่นและสัตว์นอกจากเราก็ดี ความพอใจในวัตถุต่างๆที่จะยึดเอาเป็นที่พึ่งอาศัยก็ดี ตอนนี้ตัดหมดสิ้นไปจากกำลังใจ เพราะเห็นว่าร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์รู้ว่าทุกข์มันมาเพราะร่างกายเป็นสำคัญ แต่ว่าร่างกายที่มีขึ้นมาได้นั้นก็เพราะอาศัยตัณหาเป็นต้นเหตุ เราเห็นแล้วว่าองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ที่มีพระมหากรุณาธิคุณ แนะนำให้พวกเราทั้งหลายปล่อยกายเสียที่เรียกกันว่าสกายทิฏฐิ จิตมีอารมณ์คิดอยู่เสมอว่าร่างกายนี้มันเป็นเพียงธาตุสี่เข้ามาประชุมกัน มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่คนเรา เราไม่มีในมัน มันไม่มีในเรา ความโง่ที่คิดว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราไม่มีในจิต พอจิตเข้ามาถึงตอนนี้เราก็คิดอุทิศ ว่าอะไรมันจะมากระทบกระทั่งกายก็ดี กระทบกระทั่งใจก็ดี เราไม่ยอมรับ เรายกให้เป็นกฎของธรรมดาเพราะการเกิดมาต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคิดอย่างนี้แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นพระอรหันต์ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอาศัยทานบารมี แล้วกล่าวกันมาสองวันเมื่อวันก่อนน้อยหน่อยหนึ่ง วันนี้เวลาหมดพอดีแต่ความจริงถ้าจะพูดถึงทานนี้อีกสักสามร้อยวันมันก็ไม่จบ แต่ว่าเห็นว่าท่านบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระนารายสก มีตำรามีเทปเป็นเครื่องศึกษาและศึกษากันมามาก คงจะมีความเข้าใจในธรรมะขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสมาหวังว่าเพราะอาศัยทานบารมีบารมีอย่างเดียว หากว่าท่านทั้งหลายมีความฉลาด ก็จะเข้าถึงพระนิพพานได้ตามพระประสงค์ขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถและบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เวลาที่พูดกันเลยไปหน่อยแล้วขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เรื่องทาน ต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านที่ท่านเห็นว่าสมควรจะเลิกสวัสดี